ดังนั้นน่ะเรื่องพวกนี้มันจึง
อืม
complicate กว่าที่เราคิด มากมากกว่าแค่ว่าก็ฉันแปลงเพศแล้วทำไมฉันจะเป็นเพศตรงกับที่ฉันไป trans มาเรียบร้อยไม่ได้
คือ
มันมี complication แบบนี้อยู่ค่ะ
อ่ะ ใช่ซึ่งจริงๆจริงๆอันก็เข้าใจมากนะเพราะว่าอันก็ทำงานอยู่กับคนที่มีความหลากหลายทางเพศสูงมากพี่แขกแล้วก็
อืม อืม อืม
เข้าใจใน right ของเขาที่เขาพยายามเรียกร้อง
อืม
แล้วผมก็รู้สึกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยเขาพยายามแล้วเขาอยากเป็นผู้หญิงเขาพยายามจนผ่าตัดแปลงเพศได้ทำไมจะไม่ให้เขาวะแต่ในอีกด้านหนึ่งนะ
อืม อืม ค่ะ อืม
ในสิ่งที่เรียกร้องเนี่ยอันเคยคิดเล่นๆอันนี้นอกเรื่องนะแบบลองคุย
อืม อืม อืม
คุณผู้ชมลองคิดตามมันนะ
อืม
สมมติว่าสมมติคุณเป็นผู้ชายไม่ว่าคุณจะเป็นผู้อะไรก็แล้วแต่นะเห็นไหมยังต้องบอกเพศเลยสมมติ
อืม อืม
คุณเป็นผู้ชายนะ แล้วคุณไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วคุณจีบเขาแล้วคุณชอบเขาแล้วก็รักกัน แล้วเวลาผ่านไป คุณมารู้ทีหลัง ว่าผู้หญิงคนที่คุณจีบเนี่ยและคิดว่าเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยเคยเป็นผู้ชายมาก่อน
อืม อืม
แต่เขาผ่าตัดแปลงเพศอย่างสมบูรณ์แบบ
อืม
และได้สิทธิ์ทุกอย่างตามกฎหมายในการเป็นผู้หญิง
อืม
เรียบร้อยแล้ว
อืม
เขาจึงรู้สึกว่าก็ฉันเป็นผู้หญิงอย่างถูกต้องทุกอย่าง 100% แล้วไง จึงรู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่จะต้องบอกผู้ชายคนนี้ว่าในอดีตตอนที่เกิด
อืม
biological ของฉัน เป็นผู้ชายมาก่อนนะ
อืม
ฉันไม่มีมดลูกนะเพราะฉันไม่ได้เกิดมาเป็นผู้หญิงโดยกำเนิดแต่ฉันเป็นผู้หญิงที่ถูกต้องตามกฎหมายและสามารถแต่งงานกับเธอได้เรารักกันเรา adopt ได้
อืม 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 อืม
คุณคิดว่าแฟร์กับผู้ชายป่ะ อ่ะผมถามเล่นๆนะคุณไม่ต้องตอบเพราะถกกันไม่จบ
ค่ะ อืมอืม
ผมถามเล่นๆผมถามเล่นๆแค่ว่าแฟร์หรือไม่แฟร์มันไม่มีคำตอบที่เป็นที่สิ้นสุดหรอกว่าตกลงแฟร์หรือไม่แฟร์ในอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าเราไม่ควรเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยการโกหกคุณบอกเลย
อืม อืมอืม
มันก็มีคนบอกว่าแต่ถ้าบอกเลยตั้งแต่แรก
อืม
ผู้ชายคนนี้ อาจจะไม่เปิดใจแม้แต่คุยกับฉันในฐานะเพื่อที่จะศึกษาการของการเติบโตไปเป็นคู่ชีวิตก็ได้แต่ในที่สุดถ้าฉันลองคบเขาไปก่อนแล้วเขารักฉันมากพอเขาอาจจะมองข้ามทุกข้อจำกัดและเงื่อนไข
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นฉันขอ risk ทำแบบนี้ก่อนมันก็ไม่ผิดเพราะสิ่งที่เขาคิดมันก็
อืม อืม
make sense อ่ะในทางกลับกันในอีกด้านหนึ่งถ้าสักวันหนึ่งผู้หญิงสามารถแปลงเพศกลับมาเป็นผู้ชายซึ่งทำได้แล้วและสมมติว่า
อืม อืม
ทำได้เนียนแบบเนียนกริบแบบ
อืม
เป๊ะปังเหมือนกัน แล้วคุณก็ไม่รู้เลยว่าอ้าว ไอ้ผู้ชายที่ฉันคบอยู่ด้วยเคยเป็นผู้หญิงมาก่อนเพราะฉะนั้นที่สุดของที่สุดแล้ว
อืม
อะไรคือความจริงบนโลก
พรรคก้าวไกลก็เอาไปทำ info ว่าร่างกฎหมายของเราโดนอุ้มอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่โดนอุ้ม ถ้าไปดูรายละเอียดคือเขาบอกว่าเขาขอรอร่างอีก2ร่างเข้าพร้อมกันนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ไม่ใช่แล้วพรรคเพื่อไทยก็ทำอินโฟกราฟิกออกมาเยอะมากว่าเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยแต่มันมีรายละเอียดที่ต้อง concern 1 2 3แล้วก็ขอรอร่างของภาคประชาชนกับร่างของพม.นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็นั่นแหละคุณอั๋น ก็ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นน่ะเนอะ ก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงให้เนี่ยวันนี้มาโหมดใจเย็นนะใครก็ให้ใจเย็น
อืมอืมอืม
ใจเย็นๆกันนิดนึงค่อยๆฟังกันไป ค่อยๆหาความรู้รายละเอียดกันไป
อืม
Khaosod ผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 20 ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Khaosod และมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ